สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็ยังคงเป็นนัดเปิดฤดูกาลประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม มีเตะกันอยู่ 2 คู่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 2-4 ฮะ เจ้าบ้านเนี่ยนำถึง 2 ครั้ง 2 คราวจากคาลัมวิลสันและก็จาคอบเมอร์ฟี่ แต่ว่าทีมเยือนก็มา ค่อยๆ ไล่ยิงครับ จนได้ 4 ลูกจากอารอนแครสเวลไซอิดเบลลามาโทมัสชูเชก แล้วก็ปิดท้ายด้วยมิเคเอล อันโตนิโอ ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่เอกของเรา ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เปิดบ้านปราบแมนซิตี้แชมป์เก่าไป 1-0 ครับ โดยที่เจ้าบ้านได้ประตูชัยจากลูกยิงสุดคมของซอนเฮิงมินนั่นเองนะฮะ และนี่คือบทสรุปสัปดาห์แรกครับผมก็ไม่มีคู่ไหนเสมอกันเลยครับมีผลแพ้ชนะกันหมดเลยนะฮะก็ครึ่งตารางบนได้ 3 แต้มกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแมนยูเชลซีลิเวอร์พูลเวสต์แฮมเอเวอร์ตันเบรนท์ฟอร์ดวัตฟอร์ดไบรตันเลสเตอร์แล้วก็สเปอร์ครับส่วนครึ่งตารางล่างก็0คะแนนครับวิลล่าเบอร์ลี่แมนซิตี้วูฟนิวคาสเซิลเซาท์แฮมป์ตันอาร์เซนอลคริสตัลพาเลซนอริชซิตี้แล้วก็ลีดยูไนเต็ดที่อยู่อันดับบ๊วย ในขณะที่ดาวซัลโวก็เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ยิงไป 3 ประตูแล้วก็ปอล ป็อกบาครับแอสซิสต์มากที่สุดที่ 4 ลูก และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ 2 ครับในสัปดาห์หน้าวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม มีเตะกันอยู่ 6 คู่เริ่มกันที่ 6 โมงครึ่งครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่ แล้วก็คู่3ทุ่มมีวิลล่าเจอกับนิวคาสเซิลคริสตัลพาเลซพบเบรนท์ฟอร์ดลีดเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันแล้วก็แมนซิตี้เจอกับนอริชซิตี้ฮะส่วนคู่ดึกตอน 5 ทุ่มครึ่งก็จะเป็นไบรตันเจอกับวัตฟอร์ดที่วันอาทิตย์ที่ 22 สิงหามีอีก 3 คู่ ตอน 2 ทุ่มมีเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอแมนยู วูฟเจอสเปอร์ แล้วก็คู่ดึก 4 ทุ่มครึ่งเป็นอาร์เซนอลเจอกับเชลซี แล้วก็ส่งท้ายเกมนัดที่ 2 ด้วย Monday Night ครับเวสต์แฮมจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้